ครับข้ามไปฝั่งนั้นหน่อยครับพี่
โอเคครับมา
Top Steel ครับพี่
วันนี้เรามาดู Top Steel นะครับ
เอาสวัสดีครับพี่เก่งครับขออนุญาตแซวผอ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ผอขอนแก่นกันครับ
สวัสดีค่ะ
ผอขอนแก่นมาแล้วไหนมากับใครนี่
สวัสดีฮะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ้าเดี๋ยว
ครับผม
พี่เอกเอามันแบรนด์เดียวกันหรือ ผมแล้วตกใจเลยพี่เอกเชิญพี่เอกเชิญ
นะครับ อันนี้ฮะโอเคครับก็เป็นแบรนด์ SCG นะครับตอนนี้ SCG ก็จะมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่ SCG Source มาจัดจำหน่ายนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Top Steel นะครับตะแกรงเหล็กฉีกนะครับให้พี่ๆน้องๆได้สามารถเอาไปเลือกใช้นะครับในงานดีไซน์ได้เลยนะครับมีหลายๆอย่างทั้งพื้นทั้งตัวตกแต่งนะครับ siding ต่างๆนะครับสแตนเลสฮะสแตนเลสนะฮะนี่กันสนิมด้วยนะครับรุ่นนี้
สแตนเลสด้วยไม่ได้มีเฉพาะเหล็กอย่างเดียวมีสแตนเลสด้วย
นะครับ ด้วย นะครับแล้วก็มีเรื่องของเทียมนะฮะจริงๆแล้วคือพวกตระกูลไม้เทียมต่างๆนะครับ SCG ก็มีเพิ่มนะครับ
นี่งานบัวงานบัว ใช่ไหม
ก็ให้สำหรับทุกท่านได้เลือกใช้ในงานดีไซน์ได้เลย
งานบัวป่ะพี่บาสนี้
นะครับหลากหลายหลายอย่างนะฮะ
อันนี้บัวป่ะเนี่ย
นะครับ หลังคาก็มีนะครับมีทั้งตัวที่เป็นคอนกรีตของเดิมนะฮะที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัว
อ๋อใช่
metal sheet ด้วยนะฮะเป็นตัว snap lock นะครับสำหรับ
เป็นรุ่นคลิปล็อก
Work
เรื่องของตัว
แล้วมีฉนวน
มันน่าไปหากันหน่อยไปหาที่อุดรหน่อย
snap lock ฮะอันนี้เป็นรุ่นของตัวเรื่องแก้ปัญหาเรื่องเสียง
อ๋อครับ
นะครับลดเสียงได้ถึงประมาณ 18%
อ๋อ
นะครับเลือกใช้นะฮะเรื่องฉนวน
ครับ
นะครับปัญหาเรื่องที่เราติดตั้งแล้วมีหล่น
เสียงดัง
เสียงดังนะฮะแล้วเรื่องกันความร้อนด้วย
เขาไลฟ์สดอยู่เราก็คุยแทรกอยู่เลย
ครับ
นะครับอันนี้พี่ๆก็เลือกใช้ได้นะฮะแล้วนอกเหนือจากสินค้าที่เอามาโชว์วันนี้นะฮะตัวอื่นของ
โอเคครับ
SCG ก็ติดต่อทีมงานได้นะฮะยินดีรับใช้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับจระเข้อยู่ไหนครับจระเข้มา